แซบพริกร้อยเม็ด เจนี่ฟาดซีนเด็ดสวมชุดชั้นในรับคริสต์มาสบอกเลยว่าแซบซีดระดับพริกร้อยเม็ดยังน้อยไปจริงๆสำหรับเจนี่เทียนโพสุวรรณล่าสุดเจ้าตัวได้อวดโมเมนต์แซบแซบร้อนแรงรับวันคริสต์มาสด้วยรอยยิ้มมีความสุขในอินสตาแกรมอวดหุ่น lean lean ในชุดชั้นในซีทรูตัวจิ๋วพร้อมข้อความ Dear Santa just a little tease before Xmas X ถึงซานต้าที่รักแค่หยอกเล่นเล็กน้อยก่อน Xmas X เพื่อนเพื่อนคนบันเทิงแห่ชมเป็นเสียงเดียวว่าสวยมากไฟลุก ขณะที่ดีเจต้นหอมศกุนตลาถึงกับคอมเมนต์ว่ากูจะซูมดูใกล้ๆเป็นต้น เจนี่เทียนโพสุวรรณเกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่อเล่นเจนี่เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยอดีตนักแสดงสังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเจนี่เกิดที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาเป็นบุตรของสมศักดิ์กับชมัยพรเทียนโพสุวรรณมีน้องสาวคนเดียวชื่อชาลิสาเทียนโพสุวรรณเจนี่เกิดและโตในสหรัฐอเมริกาก่อนย้ายกลับมาไทยเมื่ออายุได้ สิบเอ็ด ปีและเธอไม่สามารถเขียนอ่านภาษาไทยได้เลยหลังจากนั้นเธอสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี และระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพรุ่น สามสิบเก้า ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รวมทั้งปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นลูกครึ่งแต่อย่างใด เจนี่เข้าสู่วงการบันเทิงจากการมีแมวมองมาติดต่อเมื่อครั้งเธอยังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษามีผลงานแรกในมิวสิกวิดีโอเพลง Only You ของ เจ อาร์ Voy หากเป็นฉันของ X รักเธอหมดหัวใจของเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์และจะเอาจากไหนของธงชัยแม็กอินไตและมีผลงานโฆษณาสบู่ล้างหน้าดรมนตรี เคเอลิฟแคร์ ลอรีเอะและเรนองที ต่อจากนั้นเธอได้รับการชักชวนมาแสดงละครโทรทัศน์ของหทัยรัตน์อมตะวนิชซึ่งเป็นผู้จัดละครผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักคือละครเรื่องสายรุ้งและมีร่วมงานอื่นๆเช่นกะล่อนคูณสองรักสุดหัวใจยอดชีวันนางโจรพระจันทร์แสนกลสมปองน้องสมชายภูแสนดาวหนึ่งในซวงต่างฟ้าตะวันเดียวเป็นต้นและในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เธอมีผลงานที่สร้างชื่อในละครเรื่องทางผ่านกามเทพแสดงนำคู่กับแอนดริวเกรกสันเจนี่ได้จดทะเบียนสมรสกับชนสวัสดิ์อัศวเหมเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลังจากคบหาดูใจมาได้ ห้า เดือนซึ่งตลอดเวลาการใช้ชีวิตคู่ได้ถูกจับจ้องและวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่ดีและไม่ดีตลอดเวลาช่วงเดือนกรกฎาคมปีถัดมาได้มีการแพร่ภาพบุคคลที่หน้าตาละไม้เธอถูกซ้อมจนมีร่างกายเขียวช้ำโดยพอลล่าเทเลอร์เพื่อนสนิทของเธอได้ออกมายืนยันว่าเป็นภาพของเจนี่จริง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันได้มีข่าวว่าเธอและสามีได้แยกทางกันมา สี่ เดือนแล้วท้ายที่สุดเจนี่และชนสวัสดิ์ได้หย่าขาดจากกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเจนี่ได้กลับมาใช้ชื่อสกุลเดิม